ละครสั้นเรื่องเมื่อมีเด็กกระโปรงมาสารภาพรักกับฉัน ใครคนไหนที่ขอละครสั้น เอฟ ซี เรามานั้น เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันดันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะ ไปรับชมกันเลยค่ะ อาจุยต้องรีบไปโรงเรียนก่อนซะและ โอเค วันนี้ฉันก็ต้องไปรับมะนาวไปโรงเรียนด้วย บ้านมะนาวอยู่ทางโน้นนี่นา นี่ไง โอ้ยอ้าวเก้าโมงแล้วนี่ทำไมมันเร็วจังเลยเนี่ย มะนาวมะนาวฉันขอโทษหน่อยนะ พอดีฉันมาช้านิดนึง เออไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ถือสาเลยหรอก โอเค เดี๋ยวเรารีบขึ้นรถมากัน โอเคเมแกน เก้าโมงสิบนาทีเพิ่งออกจากซอยบ้านมะนาวไปกันต่อ เก้าโมงสิบห้านาทีเพิ่งถึงโรงเรียนก็ไปกันต่อ เก้าโมงสิบหกนาทีเพิ่งถึง ยังไม่ได้ถึงลานจอดรถก็ไปกันต่อ อ้าวเมแกนเองเป็นอะไรเนี่ยเปล่าเปล่าเปล่า เก้าโมงสิบเจ็ดนาทีเพิ่งลงจากรถก็ไปกันต่อ เก้าโมงสิบแปดนาทีเพิ่งขึ้นบันไดตรงหน้าเข้าชั้นเรียนไปกันต่อ เก้าโมงยี่สิบห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเพิ่งถึงชั้นเรียนเก้าโมงยี่สิบหกนาทีเพิ่งถึงโต๊ะนั่งไปกันโอเคนั่งกันมะนาวโอเคเมแกน เดี๋ยวจดงานก่อนดีกว่าโอเคเขียนเขียนไปโอ้โห ทำไมอาจารย์สั่งงานเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ยโอ้ยไอเราก็ว่าวุ่นเลยมาช้ารีบทำงานก่อน ไรวันเนี้ยพวกที่ทำงานเสร็จเราก็นั่งอยู่เฉยๆเล่นมือถือ โอ้ย ต้องรีบเขียนงานและมาสายก็แบบนี้แหละตอนไหนจะพักเบรกล่ะเนี่ย พักเบรกแล้วนักเรียน เอ้ยโอเคใครยังไม่ได้เสร็จก็มาเขียนต่อเลยนะ ค่ะมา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  พักเบรกแล้วใช่ปะ โอ้ยครูบอกว่าพักเบรกเข้าห้องน้ำไม่ใช่พักเบรกให้ออกมาเล่นแป๊บหนึ่งอ้าวเหรอเฮ้ยยืนรอฉันเข้าห้องน้ำก่อนนะพอดีฉันปวดขี้โอเค คลี่เสร็จยังเมแกน ยังเลยมะนาว เสร็จยังเฮ้ยเสร็จแล้วจะพูดอะไรมากมายละเนี่ยโอ้ ล้างมือเสร็จแล้วมามามาเข้าชั้นเรียนดีกว่ามะนาว โอเคโอเค มาแล้วเดี๋ยวนั่งทำงานก่อนดีกว่า แต่ก็ไม่อยากทำงานเลยอ่ะนอนก็ได้ ขอฟิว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 กลิ้ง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 เอาล่ะนักเรียนถึงเวลาพักเบรกแล้วนะจ๊ะพักเบรกคาบที่สองเอาล่ะ พักเบรกรอบนี้ก็ไปหาพักเข้าห้องน้ำหรือบลาบลาบลาได้เลยโอเคมะนาวครูว่าวแล้วก็ป้ายครูพูดถึงเรื่องพักฉันก็เตือนเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เองจะพาเราไปไหนเนี่ย อ้า มะนาวพาฉันไปอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดนี่ฉันให้น้ำเองไป โอ้ยได้เลยของฟรีแบบนี้ฉันชอบใช่ไหมแม่แกนมามามารีบไปอ่านหนังสือก่อนดีกว่า จ้า ทีให้ของแบบนี้รีบพาฉันไปเลยนะ เฮ้ยน้องน้องน้องเมแกนเพื่อนพี่ชอบน้องอ้าวยายมะนาวเนี่ยแกอย่ามาพูดมั่วแบบนี้นะ ฮ่าฮ่าน้องน้องน้องเพื่อนพี่หัวสีน้ำเงินชื่อเมแกนชอบน้องน่ะฮ่าฮ่าโอ๊ยเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยมะนาว เอาน้ำที่ฉันให้คืนมาเลยนะโอ๊ยแค่พูดเล่นไปน่ะเมแกนชีวิตต้องมีสีสันหน่อยสิโอ๊ยพูดเล่นบ้าอะไรกันล่ะก็ฉันมีแฟนแล้วอ่ะดิพูดแบบนี้ไม่ได้นะมะนาวเผื่อแฟนฉันรู้เข้าได้หวังงานเข้าแน่นอนเลยอ่ะมะนาวเฮ้ยนี่มีรุ่นเพ่มาสารภาพรักกับฉันเหรอเนี่ยโอ้โห รุ่นพี่มาสารภาพรักนี่คือรักแรกพบเฮ้ย รุ่นพี่ชอบกินอะไรเดี๋ยวเราจะหามาให้เราจะเปย์รุ่นพี่เลย มาเถอะมะนาวเข้าเรียนได้ละ นี่ ว้าว แกดูสิเบแกนดูรุ่นน้องคนนั้นที่ฉันได้พูดไปมายืนรอด้วยแหละโฮ้ยใหญ่มะนาวเนี่ยแกเป็นเพื่อนที่แบบเฮงซวยมากเลยนะเฮ้ยฉันแค่ล้อเล่นนะ เฮ้ยแต่ฉันไม่ล้อเล่นด้วยนะมะนาว โอ้เมแกนไม่เป็นไรเราขอโทษ นี่นักเรียนมาท่อง A B C D ตามคุณครูเลยนะ เสร็จแล้วก็มาเขียนแบบนี้ตัวนี้ โอเค ครูขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะคะ มามา มามะนาว แกต้องชดใช้เรื่องนั้นเลยนะโอ้ยฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันล้อเล่น เพ่ครับเพ่เพ่คนนี้ผมสีน้ำเงินครับ ผมให้ตัวนี้นะครับ เอิมพี่ชอบผมใช่ไหมพี่ชอบผมแน่นอนเลย ดูสิเพื่อนพี่บอกนี่ ผมเอาขนมหวานหวานของหวานแสนอร่อย ผมซื้อมาให้พี่คนเดียวเลยนะนี่รับไปพี่ เอาไปสิ เอออันนี้น่าเป็นรักแรกพบของเรานะพี่ เออผมให้พี่ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนล่ะ กินขนมให้หมดด้วยนะคะพี่อย่าลืมแปรงฟันด้วยไปก่อนนะ <laughs> ดูสิ โอ้ยไม่ต้องมาหัวเราะเลยนะมะนาว แกเป็นคนพูดแท้ๆเลย โอ้ยฉลาโมโห โอ้ยไม่ต้องโมโหอะไรหรอก ดูสิ เมแกน เด็กให้ของหวานขนมมาเต็มเลยอ่ะ เอิมฉันขอนะ มามามาโอ้ยไม่ต้องเอาหรอก เดี๋ยวฉันเอาไปกินอยู่ที่บ้านเอง ไม่ต้องเสียเงินค่าขนม อ้าว ถือกล่องอะไรมาเลยเนี่ยเมแกน โอ้ย ไอเบิ้มเอ้ย อันนี้เป็น เออ พูดดีมันนะ ฮะ อย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นให้มันอะเมแกน ฉันเห็นนะ ฉันนั่งตรงประตู เอามาเลย ฉันขอ อ้าวอะไรเนี่ย เออเออแบ่งกันกินด้วยล่ะ ฉัน แบ่งให้ฉันด้วย ฉันให้นายแค่ชิ้นหนึ่ง ฝากไว้ด้วย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย อ้าว ฉันขอคืนก็แล้วกัน ของฟรีแบบนี้ฉันชอบ